ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยค้อเหนือหมู่ที่ 3 ตำบลม่วง7ต้น อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ นายพึกเรืองไวทยะ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุตรดิตถ์พร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามและให้ข้อมูลการดำเนินการโครงการก่อสร้างท่อส่งน้ำอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยค้อเหนือ ให้กับนางสาวรสรินทร์สรัญเกต บุตรสาวนายศรัณย์วุฒิสรัญเกต สสอุตรดิตถ์ผู้ประสานงานและผลักดันโครงการ โดยนางสาวรสรินทร์เดินทางมาในฐานะตัวแทนสสอุตรดิตถ์เพื่อร่วมติดตามโครงการดังกล่าว โดยมีนายสุทนดวงตาน้อย นายกอบต.ม่วงเจ็ดต้น พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภา และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าของโครงการด้วย โดยนายพฤกษ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุตรดิตถ์กล่าวว่า โครงการก่อสร้างระบบส่งท่อน้ำห้วยค้อเหนือ มีระยะทางประมาณ 3.230 กิโลเมตร ตัวอ่างเก็บน้ำห้วยค้อเหนือก่อสร้างโดยกรมชลประทาน และเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2544 แล้วเสร็จในปี 2546 มีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้ 1.49 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์จำนวน 500 ไร่ 150 ครัวเรือน สภาพอ่างปัจจุบันยังขาดระบบส่งน้ำ จึงจำเป็นต้องดำเนินการก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำเพื่อให้สามารถส่งน้ำแก่ประชาชนในพื้นที่โครงการ และประชาชนได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ชุมชนมีแหล่งน้ำในการใช้การเกษตร และการอุปโภคบริโภค โครงการดังกล่าวเป็นการก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบด้วยงบประมาณ 76 ล้านบาท ทั้งนี้นางสาวรสลินลูกสาวสสศรัณย์วุฒิได้เดินทางมาแจ้งคณะผู้บริหารอบต.ม่วงเจ็ดต้นได้ทราบว่า เดือดร้อนที่ชาวบ้านร้องขอไปนั้นได้รับการอนุมัติสำเร็จ เป็นโครงการก่อสร้างท่อส่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยค้อเหนือให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครั้งนี้แล้ว นอกจากนี้ทางอบต.อยากให้มีการขยายโครงการวางท่อส่งน้ำให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 7 เพิ่มเติมต่อไปด้วย นาคาค่าเรือดำรายงาน